สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ WONDERFRUIT กัน เดี๋ยวจะไปดูว่าเรามาทำอะไรที่ WONDERFRUIT นะครับ
ใช่
ไปไปข้างในก่อน
แต่ว่าเดี๋ยวเรา ตอนนี้เรากำลังมารอทำ Workshop ของ panpuri อยู่นะครับ ซึ่ง panpuri เนี่ยเขาเป็น partner ของ WONDERFRUIT ปีนี้ แล้วก็เขาจะมีกิจกรรมอะไรให้เราทำเนี่ย ไม่รู้ว่ามีอะไร
ใช่ ซึ่งตอนเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นกิจกรรมอะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำแบบว่าสมาธิ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการแบบ
meditation ต่างๆเลย
อืมข้างในอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บรรยากาศน่ารักมาก เพราะว่าเขาแต่งเหมือนคอนเซปต์ Product ปีนี้ก็คือแบบ Journey to the Peak
ปัง
แต่ว่าแบบไปมัดมัดมัดมีเชือกเชือกเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ น่ารักมาก
But it's still a beautiful life. Holistic with the crystal ball. ได้หมดเลยค่ะ Yeah, you can tie it anyways, anywhere. All good.
เนี่ย
สามกิน
พอ Workshop เสร็จนะครับเขาก็เอามาให้เลือก
เออมันมีสามกลิ่นค่ะ
room spray ใช่ไหม
ใช่ คืออันเนี้ยคือจะเป็น
รวม
base Cloud Walker นะคะ แล้วก็จะเอามาผสมด้วยกลิ่นแต่ละกลิ่นก็เลยจะออกมาเป็นแบบสามกลิ่นนะคะ
อ่า
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น light floral อันนี้เป็น green แล้วก็เป็น fresh
Green แล้วก็ Fresh
ก็คือ
floral
Floral
เป็นกลิ่นที่เขาใช้ใน Workshop เลย เมื่อกี้
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
ตอนนั่งสมาธิก็คือหอมมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องคิดเราเลือก green floral เป็นเลือก green
เธอดมแล้วเหรอ
รู้ใจเป็นปุริ
เอ้ย
เธอเลือกให้เราหน่อยอันไหน
โอสึก็ต้อง
เธอต้องเป็นไรปะ
light light floral ป่ะโอสึเป็นหวานหวาน
เออ
เมื่อกี้เพิ่ง Workshop เสร็จกับ panpuri รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ครับ ที่แบบว่า รู้สึกว่าคือคอนเซปต์ของ Workshop ครั้งนี้มันคือ Journey to the Peak ครับ ซึ่งก็จะพาเราไปตั้งแต่เริ่มต้นที่จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะข้างล่างเนินเขาใช่ไหมก็เหมือนทำสมาธิแล้วก็อยู่กับสิ่งรอบตัวอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีกลิ่นหอมๆที่เกี่ยวกับเป็นกลิ่นหญ้าอะไรเงี้ยมัน journey เขาดีนะแล้วก็อีกอันหนึ่งอะก็จะเป็นการไต่เขาละชื่อว่า
เออ
Cloud Walker ก็จะแบบว่าเขียนแบบว่าเหมือนสิ่งที่เราผ่านมาทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยรวมถึง
หรือว่าสิ่งที่เราอยากจะปลดปล่อยออกไปอะไรเงี้ยครับ
เออหรือว่าเป้าหมายในอนาคตอะไรเงี้ยแล้วก็ไปปลูกต้นไม้น่ารักมากแล้วก็อันสุดท้ายครับ ก็เหมือนกับถึงจุดสุดยอดแล้ว แล้วก็เหมือนกับว่าให้ปล่อยความรู้สึกข้างในออกมาจากเสียงดนตรี แล้วก็เต้นกัน enjoy กันอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าเป็นแบบว่า
ใช่
Workshop ที่มา reset ข้างในของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน enjoy กับ moment ชั่วขณะอะไรเงี้ยก็พร้อมกับการ Party คืนนี้
วาย <laughs>
ถูกไหมล่ะ
เออก็จริง
ถูกไหมล่ะเพราะว่าเรามาถึงเรา
ไม่
Workshop เลย
คือเขาทำให้เราสงบก่อน สงบเสร็จปุ๊บอยู่กับตัวเอง เรียนรู้ตัวเองเสร็จปุ๊บก็เหมือนมีตอนสุดท้ายก็คือมีเต้นนะครับ แล้วก็สดชื่น แล้วก็เหมือนได้
ใช่
energy
เหมือนเราว่าการเต้นมันเหมือนกับปลดปล่อยสิ่งที่อยู่ข้างในออกมา แล้วก็ enjoy กับ environment รอบตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ดีมาก
ดีมาก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศอื่นๆต่อ
ๆอุ้ยบูธนี้น่ารักมาก โซนนี้เป็นโซนอาหารนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ Andaz Pattaya ครับ ก็หลังจากที่ทำ Workshop มาก็เลย อาจจะอยากมาอาบน้ำให้สดชื่นก่อน เตรียมตัวไป Party คืนนี้
เขาได้ยินไหม
เดี๋ยวจะไป Party คืนนี้อีกเบอร์เกินสดชื่นมากครับ ไม่เคยกินอะไรที่สดชื่นขนาดนี้มาก่อน เวอร์ปะ <laughs> มันเป็นสไปซ์อุ้ยน้อง
ในที่สุดก็ถึงห้องของเรา พาไปชมสิ
เวอร์ปะ
<laughs> ไหนอะ เป็นห้องอะไร
อ๋อ เป็นวิวสระว่ายน้ำ
วิวอะไรเหรอ อ๋อ
บรรยากาศดีมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูใหม่ไม่รู้ อ่ะพาไปชมห้อง
นี่คือประตูอะไรอ่ะ
ห้องน้ำปะว้าวเฮ้ยเธอมีอ่างด้วย
โอเค เดี๋ยวแช่พรุ่งนี้ เดินวน
แต่ไปอาบน้ำแล้วครีมอาบน้ำสบู่ยาสระผมใช้ของ panpuri กลิ่นหอมมากเมื่อกี้ใช้แล้วกำลังจะไป Wonderfruit ราคาลุกวันนี้ต้องอย่าลืมเอาแก้วไปด้วยนะและแล้วเราก็กลับมาอีกแล้ว
เตรียมพร้อมที่จะสนุกครับ
จริงวันนี้มีแขกรับเชิญหลายคนมากคนเปิดตัวคนแรกก่อน
สวัสดีค่ะ
คน ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมย์ค่ะ
แนะนำตัวนิดนึง
ชื่อเมย์ค่ะ
ไอจี ขึ้น ไอ จี ตรงนี้
สิชาค่ะ
Good morning ครับ เมื่อคืนสนุกมาก แล้วก็กลับมาตีสี่ตีสามเลยครับ โอ๊ตสึกก็เลยไม่ตื่น โอ๊ตก็เลยลงมาทานข้าวคนเดียวครับ มาทานข้าวคนเดียวด้วย บรรยากาศดีมากตอนเช้า เดี๋ยวจะลองเดินเล่นนิดนึงก่อนแล้วก็ค่อยกลับไปเที่ยงพักครับ หน้าบวมนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อคืน Party เยอะไปหน่อย แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปพักผ่อนที่สปาของที่นี่กันครับ ซึ่งจองไว้แล้ว ก็เลย น่าจะสบายขึ้น
เพิ่งรู้ว่าระเบียงมีที่นั่งเยอะมาก
แล้วเราก็ถึงเวลาที่เราคอยครับ ก็คือ
ฝาก
spa time <laughs> จริงๆ ที่เงียบคือเขินคนเยอะตอนข้างๆเรา
มาแล้วฉันฟื้นแล้ว
ข้าวเช้าก็ไม่กินปล่อยให้กินข้าวคนเดียว
ฟื้นแล้ว
แปลกๆเดี๋ยวเอ่อที่ Andaz Pattaya ครับ โรงแรมที่เราพักอะมี panpuri สปาด้วย เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าสปาแบบ beach ของ panpuri เขาจะเป็นยังไง เหมือนแบบว่าเดินเข้าไปใน การแบบว่าพักผ่อนอย่างเต็มรูปแบบ อ๋อ เขาชื่อว่า panpuri เวลเนสฮาร์เบอร์ อ่ะ เปิดประตูไม่ตอกจบ ไม่ชนหรอ ไม่ติดชนหรอ
น้ำมะพร้าว
เป็นน้ำมะพร้าว แล้วก็อัญชัน
ว่าเป็นไงบ้าง
ดีมาก หลับปุ๋ยเลย
อุ้ยมีขีดที่หน้า
เหมือนมันเป็นการแบบว่า พักผ่อนหลังจากการใช้ร่างกายที่หนักหน่วง
ใช่เรารู้สึกว่าพอไป Party เยอะใช่ไหม แล้วมานวดอะสบายมาก เราได้ยินเสียงกลเธอด้วย
เหมือนเธอไม่กลเลยโอ้โห
<laughs>
ใช้กลิ่น
สบายมาก
ใช้กลิ่นเอ่อ oil กลิ่น Cloud Walker กลิ่นใหม่ของ panpuri ดีมาก
จริง
feel ดีมาก
ใครที่มา Pattaya ก็ลองมากันนะครับ ที่ panpuri เวลเนสฮาร์เบอร์
ฮาร์เบอร์
ที่ Andaz Pattaya
เจอกัน หลังจากที่เรานวดเสร็จใช่ไหมครับ เราก็ไปแช่น้ำอุ่น steam แล้วก็ซาวน่า ก็คือแบบเป็นการ recharge เต็มรูปแบบ แล้วก็เดี๋ยวจะไปแต่งตัวเพื่อไป Party อีกรอบหนึ่ง
เออ นี่คลิปอะ
Day สองมาใหม่
อ๋อเออ
Day สอง
ตัวละครลับมาอีกแล้ว
มาแป๊บเดียวพอ แต่วันนี้เราจะอยู่กันอย่างเต็มที่
วันนี้
มา มาแค่ตอนเนี้ย
วันนี้เราจะอยู่ถึงเช้า
มาแค่ตอนแนะนำตัวนะคนนี้
เจอกันครับ หิวมาก กินอะไรก่อน
ได้มาแล้วเค้กมะพร้าว
また掘って、あ、担いで担いで、後下がり。あ、押して押して開いて、ちょちょんがちょん、それ掘って掘って、また掘って。
ไม่รู้ว่าอันนี้จะอยู่ใน vlog ได้ไหมนะ ตอนนี้เราอยู่ที่เวทีไหนครับ
เวทีอะไรอ่ะ
ให้ไปดูนี้
กลับยังไง กลับไม่ได้
กลับเร็ว ทำไมใส่แว่นอ่ะ